วันนี้ ลูกศิษย์ลูกหาไม่อยากให้เสียประโยชน์ ถ่ายทอดตอนเช้าด้วย ตอนเย็นด้วย เพราะว่าธรรมะเป็นสิ่งที่มีค่ามีราคา มากที่สุดบนโลกใบนี้ พระพุทธเจ้าท่านประกาศไว้ชัดเจนนะในโลกใบนี้ ไม่มีอะไรมีค่ามีราคา ควรที่พระองค์จะกราบไหว้ ไม่มีเลยนะคนธรรมดาทั่วไปไม่ว่าพระอรหันต์ นะอย่างสมมุติพระองค์จะไปกราบพระอานนท์หรือไปกราบพระสารีบุตรเนี่ยไม่ได้ทั้งนั้น เพราะฉะนั้นพระองค์จึงเป็นบุตรเป็นคนที่เหนือโลกไม่มีใครเสมอเหมือน พระองค์บอกว่าถ้าเราไปกราบใครเนี่ย เขาไม่มีบุญไม่พอหัวคนนั้นจะแตกเป็นเจ็ดเฉียงทันที เห็นไหม ขนาดนั้นแหละ ขนาดคิดเฉยๆนะ คิดว่าไม่อนุโมทไม่ยินดีอนุโมทนาบุญ กับ พระเจ้าประเสนทิโกศล ที่ทำถวายอธิษฐาน มีอมาตย์สองคน กาลอมาตย์ไม่ศรัทธา แล้วก็ อะไรคน <laughs> คนแก่ ชุนหะอมาตย์ มีศรัทธา ต่อ อธิษฐาน กาลอมาตย์นี่คิดว่า เสียดายทรัพย์สมบัติ พระองค์ทุ่มเทตั้งเท่าไหร่อ่ะสี่สิบห้าโกฏอ่ะถวายอธิษฐาน กาลอมาตย์ก็คิดเสียดายเงินถวายแก่ สมณะล้นกินแล้วนอนไม่เกิดประโยชน์อะไร ส่วนชุนหะอมาตย์คิดว่า โหเราไม่ได้ มั่งมีสีสุขไม่ได้มีบุญวาสนาอย่างนี้เหมือนเจ้านายเราคือพระเจ้าประเสนทิโกศล โอ้ขออนุโมทนาบุญกับพระองค์ท่าน ซึ่งเป็นผู้มีบุญมีวาสนาได้ถวายอธิษฐาน อธิษฐานนี้มีหนึ่งเดียวนะพระพุทธเจ้า ที่ พระพุทธเจ้าทุกพระองค์จะได้มีโอกาส คนถวายอธิษฐานเนี่ยหนึ่งครั้ง อธิษฐานแปลว่าทานที่ไม่มีใครเสมอเหมือน ของเรื่องก็มีอยู่ว่า พระเจ้าประเสนทิโกศลเนี่ยท่านเลื่อมใสพระพุทธเจ้าสุดขั้วหัวใจนะ แล้วก็ท้าประชาชน ว่ามาทำบุญแข่งกันวันนี้เธอประชาชนไพร่ฟ้าประชาชนเนี่ยเป็นเจ้าภาพ วันพรุ่งนี้เราก็จะเป็นเจ้าภาพวันปรืนนี้เราเป็นเจ้าภาพผัดกันทุกวัน ทีนี้ท่านก็จะเวลาประชาชนมาดูก็อ๋อขาดอันโน้นขาดอันนี้เราวันพรุ่งนี้เราจะถวายที่ประชาชนไม่มี พอพระราชาถวายอีก ประชาชนก็มาดูอีกโอ้โหอันนั้นพระราชาไม่ได้เตรียมอันนั้นไม่มีอันนั้นขาดก็จะแข่งกันอยู่เงี้ย จนกระทั่งครั้งสุดท้าย พระเจ้าปเสนทิโกศลแพ้ เพราะว่าสู้ประชาชนไม่ได้ อันนี้เขาก็มีอันนั้นเขาก็มีไอ้เราก็จะไปหาที่ไหนมันพรุ่งนี้ คิดไม่ออกเลย คิดไม่ออกจนกระทั่งนอนไม่หลับเลยนะ <coughs> ขนาดนั้นแหละเพราะความที่พระองค์มีศรัทธาขายขี้หน้าแน่แพ้ประชาชนเห็นไหม นอนโทรมเลย พระนางมัลลิกาเนี่ยเป็นผู้เลิศทางปัญญา เห็นพระสวามีนอนสม ก็เข้าไปถามว่าเสด็จพี่ทำไมวันนี้เสด็จพี่ไม่ร่าเริงเลย ไม่มีรอยยิ้มให้ได้เห็นเลยซึม พระเจ้าปเสนทิโกศลก็บอกว่า น้องพี่ ไม่เห็นหรือไม่ดูหรือว่าที่พี่ เอ่อ ว่าเป็นภาษาเราอะนะว่าเสด็จพี่ แพ้ประชาชนในการให้ทาน คิดไม่ออกเลยว่าเราจะทำบุญอะไร พระนางมัลลิกานี่เป็นผู้เลิศทางปัญญา ตบอกเลยนะ อกอีแป้นแค่นี้คิดไม่ได้หรือเสด็จพี่ มันไม่ใช่เราไปดูนะตบอกเลยนะพระนางมัลลิกา อกอีแป้นจะแตกแค่นี้พระองค์ทำไมคิดไม่ได้ หม่อมฉันจะเป็นคนวางแผนเอง วันพรุ่งนี้นะ เชิญเออหา กุลเออหากุมารีคือลูก เชื้อพระวงศ์ของกษัตริย์เนี่ย ห้าร้อยคน มาถวายงานพัดสมัยก่อนไม่มีพัดลมนะก็จะมีพัดนะพัดใบลานที่เราเห็น แต่ละคนแต่ละองค์ละองค์เออก็ประจำคนหนึ่งประจำพระพุทธเจ้าที่สองที่สามจนถึงห้าร้อย แค่นี้ประประชาชนจะหาที่ไหนมาหาสาวๆอ่ะที่เป็น เชื้อเออ ก็เรียกเป็นเชื้อพระวงศ์อ่ะนะ ประชาชนก็แง่แก่แล้วนะนี่อันดับแรกอันดับสองเอาช้าง ช้างเนี่ยมาถือ เอ่อเขาเรียกว่าสัปทนนะนะที่เราเห็นนะ ที่ในหลวงเสด็จไปน่ะก็จะมีคนถือนะเขาเรียกว่าสัปทน เอาช้างห้าร้อยเชือกอยู่ข้างหลังถือสัปทนแต่ตั้งแต่พระพุทธเจ้าลงไปห้าร้อย องค์ห้าร้อยเชือก ประชาชนก็จะเอาช้างที่ไหนมาสู้ โอ้โห น้องนางพี่ทำไม ฉลาดอย่างนี้ไม้พี่หอมหน่อย <laughs> ชื่นใจจังเลย <laughs> เอาไม่เชื่อลองไปถามดูสิโอ้จะให้รางวัลขนาดนั้นทำไมจะไม่ให้มาเพราะพระเจ้าปเสนทิโกศลนะรักพระนางอยู่แล้ว ชื่นใจจังเลยแต่น้องพี่ชื่นใจจังเลยทำตามแผนเลย นี้เรียกว่าอธิสถาน ธรรมาสน์เนี่ยทำด้วยทองคำนะหล่อด้วยทองคำเห็นไหม ทำไม่ประชาชนนี่ไม่มีทางที่จะสู้ได้ นะ นี่ที่มาของอธิสถาน ทีนี้อมาตย์ ของพระเจ้าปเสนทิโกศลเนี่ยมีอยู่สองพระองค์ที่ใกล้ชิด กาลอมาตย์กับชุนหอมาตย์ กาลอมาตย์ก็คิดว่า เสียดาย ทรัพย์สมบัติทุ่มเทถวายแก่สมณะล้น กินแล้วก็ไม่ได้ทำประโยชน์อะไรไปนอน เนี่ย แต่ ชุนหอมาตย์คิดว่าโอ้โหเราไม่ได้มีบุญมีกุศล ไม่มีวาสนาไม่มีบารมีไม่มีทรัพย์สมบัติที่จะถวายทานอย่างนี้ ก็ขออนุโมทนากับเจ้านาย เห็นไหม ทีนี้พอพระพุทธเจ้าอนุโมทนาถวายเสร็จแล้วพระพุทธเจ้าอนุโมทนา พระพุทธเจ้าก็อนุโมทนานิดเดียว ปกติคำว่าอนุโมทนาในคำพุทธกาลไม่ใช่ยถาวริวหานะ คือกล่าว เขาเรียกว่าแสดงธรรมะนั่นนะเพื่อให้เจ้าภาพเนี่ยเกิดความเบิกบานใจรื่นเริงใจเรียกว่าอนุโมทนา ให้พระเจ้าปเสนทิโกศลมีความสุขว่างั้นเถอะมีปีติเอิบอิ่มใจไพร่ฟ้าประชาชน แต่วันนั้นพระองค์ อนุเคราะห์กาลอมาตย์ ถ้าพระองค์แสดงธรรมยาวเนี่ยอนุโมทนายาวเนี่ยกาลอมาตย์จะศีรษะแตกเป็นเจ็ดเฉียงเลย ก็เลยอนุโมทนาสั้นๆพระเจ้าปเสนทิโกศลก็น้อยใจว่าเอ๊ะเราอุตส่าห์ทำอธิสถานขนาดนี้ พระองค์อนุโมทนากับน้อยนิด ตอนเย็นตามไปหาใหม่ถามว่าข้าพระองค์ถวายอธิสถานเนี่ยมีอะไรบกพร่องบ้างไหม ถึงเห็นพระองค์อนุโมทนานิดเดียวไม่ชื่นใจเลย <laughs> ว่าอย่างนั้นเถอะ ดูก่อนมหาบพิตร ที่เราไม่อนุโมทนายาวเราตถาคตไม่อนุโมทนายาวเหมือน ควรกับที่ทานที่ถวายเนี่ยเพราะ อนุเคราะห์กาลอมาตย์ แล้วอนุ กาลอมาตย์เป็นยังไงถึงได้อนุเคราะห์ถ้าเราตถาคตกล่าวอนุโมทนายาวเนี่ย กาลอมาตย์เนี่ยหัวจะแตกเจ็ดเชียงเลย เนี่ยจึงไม่ จึงอนุเคราะห์ไม่ให้เขาตาย ทีนี้ก็ แล้วชุนหาอมาตย์คิดยังไงพระเจ้าค่ะ ชุนหาอมาตย์เนี่ยเขาอนุโมทนาบุญ กับ มหาบพิตร ว่าเกิดมาพบนี้ชาตินี้เรามีบุญน้อยวาสนาน้อย ก็ไม่ได้มีโอกาสได้ทำบุญกับเจ้านายเรา ก็ขออนุโมทนาบุญกับ เจ้านายเราคือพระเจ้าประเสนทิโกศล โอ้โหพระเจ้าประเสนทิโกศลมากลับมาวังก็เรียกสองอมาตย์เขา เข้ามาถามเลย การและอมาตย์เธอคิดอย่างไรกับทานที่เราทำ ก็เล่าตามตรงอ่ะเพราะยังไงพระองค์ก็รู้แล้วไปถามพระพุทธเจ้ามา ก็เล่าอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ จะสั่งประหารชีวิตก็ได้ใช่ไหมแต่ว่าเพราะรับใช้เรามานาน ให้เธอออกจากประเทศไปเลยเนรเนเนรเทศออกนอกประเทศไปเลย เอาถามชุนหาอมาตย์เธอคิดอย่างไร ข้าพระองค์เกิดมาชาตินี้ไม่ได้มั่งมีสีสุข ไม่ได้มีวาสนาบารมีไม่ได้มีทรัพย์สมบัติเหมือนพระองค์ จะทำบุญอย่างพระองค์ก็ไม่มีโอกาสได้ทำเพราะฉะนั้นข้าพระองค์ก็น้อมใจอนุโมทนาทาอธิษฐานกับพระองค์พระเจ้าค่ะ พระเจ้าประเสนทิโกศล เห็นไหมแค่อนุโมทนานะ กาชุนหาอมาตย์เธอเป็นพระราชาแทนเราเจ็ดวันนะ <laughs> ได้เป็นพระพระเจ้าแผ่นดินเจ็ดวันเลยเห็นไหม เนี่ย คำว่าอนุโมทนาขออนุโมทนาอย่างที่เราอนุโมทนากันเนี่ย ทำไมพระองค์ว่ามีอานิสงส์มาก เราสังเกตนะไม่ใช่ว่าอนุโมทนาว่านกอนุโมทนานะเจ้าค่ะไม่ใช่อย่างนั้นนะมันจะต้องตั้งใจดีๆว่าวันนี้ หลวงตาทำบุญอย่างนั้นอย่างนี้ลูกอนุโมทนาด้วยก็ นึกน้อมถึงอนุโมทนาสาธุเนี่ยใจขณะนั้นจะปราศจากความโลภความโกรธความหลง จึงมีอานิสงส์ เนี่ย เพราะฉะนั้นชุนหามาตย์ได้เป็นพระราชาเจ็ดวัน เป็นยังไงก็เหมือนกับพระราชานางสนมคนไหนสวยคืนนี้ข้าก็จะมานอนด้วยอันนี้ว่าตามโลกโลกอะนะ ก็เป็นอย่างนั้นจริงๆสั่ง มีอำนาจเบ็ดเสร็จเหมือนพระราชาเลย นะเสวยเอ่อ เรียกว่าเสวยราชสมบัติเจ็ดวัน เพราะอานิสงส์เกิดจากการอนุโมทนา เห็นไหม เพราะฉะนั้น อนุโมทนานะอย่างพระพุทธเจ้าเนี่ย ครูบาอาจารย์ก็สอนสมมติว่าสามีไม่ได้มากลับไปบอกสามีอนุโมทนาด้วยนะวันนี้น้องได้ทำบุญอย่างนั้นอย่างนั้นพี่ได้น้องได้ไปทำบุญกับอย่างนั้นอย่างนั้น ขอให้เขายกมืออนุโมทนานั่นน่ะจะได้บุญ ถ้าต่างคนต่างทำต่างคนไม่สนใจ ก็จะไม่ได้บุญ สามสามีหรือภรรยานะลูกรวมทั้งลูกด้วยก็ไม่ได้บุญ เพราะนั้นจะต้องอนุโมทนาตามพ่อตามแม่ เนี่ยจึงจะเรียกว่าเกิดเป็นบุญเป็นกุศลอย่างแท้จริง อันนี้ก็พูดถึงเรื่อง อนุโมทนา ที่เรานิยมกันเราต้องสังเกตดูนะหลวงหลวงปู่จรัญหลวงพ่อจรัญเนี่ย แค่เราหลวงตาก็จะทำตามที่ สมัยก่อนยังไม่ได้บวชนะ ขับรถไปทำงานเห็นคนยืนใส่บาตรเป็นแถว เราก็ไม่ไม่ได้ทำแล้วก็ยกมืออนุโมทนาในใจ โอ้ขออนุโมทนากับบุญกับทั้งพี่น้องทุกๆคนที่ได้ทำบุญในวันนี้ หลวงพ่อจรัญเห็นคนร้านค้าขายดอกไม้ก็อนุโมทนากับเจ้าของร้านค้าดอกไม้ที่เขาซื้อดอกไม้มาให้คน บูชาซื้อไปบูชาเห็นไหม มันได้บุญตลอดถ้าเรารู้จักคำว่าอนุโมทนา ก็คงจะ ขณะที่เราอนุโมทนาใจสังเกตดูนะใจของเราเนี่ยจะสงบไม่มีความโลภไม่มีความโกรธไม่มีความหลง เอ่อ พี เอ็ม สองจุดห้า เรากลัวกัน นะ แต่ธุลีที่อยู่ในใจของเรานั้นน่ะเขาเรากลับไม่กลัว เห็นไหม เขาเรียกอุปกิเลสสิบหกเนี่ยก็เท่ากับธุลีสิบหกอย่าง นะอันนี้เขาเรียกว่าอุปกิเลสเพราะอยู่ในใจของเราเนี่ยทุกคน หรือว่าตัวเป้งๆก็โลภโกรธหลงเนี่ยแต่ย่อยออกไปเนี่ยเขาเรียกว่าอุปกิเลสสิบหกอย่าง ถือตัวถือตนมานะทิฏฐิต่างๆเนี่ยก็ย่อออกไปจากคำว่ากิเลสสามตัวนี่แหละ เพราะฉะนั้นเรากลับไม่กลัวกิเลสสามตัวเราไปกลัว อี เอ็ม ยี่สิบห้า สองจุดห้า เออ พี เอ็ม สองจุดห้า เห็นไหม มันกรองก็ได้แค่กรองแต่ว่าใจเราเนี่ยไม่สามารถจะกรอง พี เอ็ม สองจุดห้า ซึ่งอยู่กับเรามานับภพนับชาติไม่ได้ เห็นไหม แล้วจะเอาอะไรกรองเนี่ยพระพุทธเจ้าก็บอกไว้หมดนะ ให้ทานเนี่ยเพื่อกำจัดความตระหนี่นี่ก็ พี เอ็ม ยิ่งกว่า สองจุดห้า อีกนะ ทานเนี่ยที่เราให้เนี่ยเพื่อกำจัดความตระหนี่ไม่ใช่เพื่อรวยนะแต่เราให้เนี่ยส่วนมากร้อยทั้งร้อยเพื่อรวย นะเพื่อมั่งเพื่อมีอย่างล้นอย่างนี้เกิดมาพบใดชาติใดอย่าได้อดได้ยากกับตรงกันข้ามที่พระพุทธเจ้า สอน พระพุทธเจ้าสอนให้เราให้ทานเพื่อกำจัดความตระหนี่ กำจัดความตระหนี่ได้เท่าไหร่นั่นน่ะบุญเกิดตรงนั้นแหละ พอเรากำจัดความตระหนี่ได้ สิ่งที่ตามมาก็คือใจเราเนี่ยก็ไม่เห็นแก่ตัว คนไม่เห็นแก่ตัวก็คนนั้นเป็นคนที่มีใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่โอบอ้อมอารี ต่อเพื่อนมนุษย์และสัตว์ เพราะฉะนั้นศีลก็เกิดขึ้นโดยอัตโนมัติเห็นไหมศีลห้าเนี่ยไม่ต้องไปสมาทานกับพระเพียงเราไม่มีความเห็นแก่ตัวใจโอบอ้อมอารีเนี่ยจะไปคิดฆ่าใคร รักของใครเป็นไม่มีเห็นไหมอกเขาอกเราเหมือนกันนะ เนี่ยใจเราโอบอ้อมอารีเขาก็อยากได้รับความสุข เราก็จะไปเบียดเบียนเขาทำไมจะไปฆ่าเขาทำไม ยุงตัวหนึ่งเราก็ไม่กล้าฆ่าเห็นไหม ยุงมาจับเนี่ยคนตั้งใจรักษาศีลเนี่ยพอตะหงิดตะหงิดเนี่ยสติมาละ นี่นี่น่าจะเป็นยุงดูอ้าวยุงจริงๆ อ้าวกินให้สบายนะนะ กินให้สบายนะหรือว่าน้องก็ได้ลูกก็ได้ กินให้อิ่มวันนี้มาเจอคนใจบุญ กินให้อิ่มพออิ่มแล้วเขาไปอ๋อรักษาตนให้พ้นจากทุกโทษภัยในวัฏสงสารนะ พ้นวิบากกรรมในภพนี้ชาตินี้ก็ขอให้ไปสู่สุคติเห็นไหม เป็นบุญตลอดสายเลยเนี่ยใจที่อบอ้อมอารี มันเป็นอย่างนั้น เพราะฉะนั้นพอเราอบอ้อมอารีสิ่งที่ตามมาก็คือ ศีล ศีลก็เกิดจากการที่ใจเราอบอ้อมอารีนั่นแหละ
เราขยับซ้ายนิดนึง
ใจเราอบอ้อมอารีนั่นแหละศีลก็เกิดขึ้นโดยอัตโนมัติ พอศีลเกิดขึ้นโดยอัตโนมัติแล้วเป็นไง สมาธิความตั้งใจมั่น นะ ก็ทำง่าย ทำสมาธิก็ง่ายเพราะใจเราไม่เร่าร้อนด้วยอำนาจบาปอกุศลใดๆทั้งสิ้น ใจก็ตั้งมั่นได้ง่าย พอใจตั้งมั่นได้ง่ายการที่รู้จะค้นคิดพิจารณาข้ออรรถข้อธรรมก็เกิดขึ้นได้ง่าย เห็นไหมมันโยงถึงกันหมดทานศีลภาวนา เห็นไหมอันนี้หน้าที่ของฆราวาสท่านพระพุทธเจ้ามอบให้แค่นี้ ทำไมพระองค์ไม่พูดถึงเรื่องสมาธิ ก็การตั้งใจรักษาศีลนะมันก็เป็นสมาธิไปในตัวแล้วนะแต่ถ้าเป็นพระเนี่ยท่านสอน ศีลสมาธิปัญญา หรือปัญญาศีลสมาธิเนี่ยถ้าว่าตามมรรคมีองค์แปดก็จะพูด ปัญญาศีลสมาธิ แต่พูดถึงไตรสิกขาก็จะพูดว่าศีลสมาธิปัญญา เนี่ยเราก็เลย นี่แหละคำว่าชาวพุทธเราเข้าไม่ถึง ถ้าสอนพระนี่ท่านก็จะสอน ปัญญาในมรรคมีองค์แปดเนี่ยจะพูดปัญญาขึ้นก่อนเลยนะ นะแล้วก็พูดถึง กายก็คือศีล แล้วก็ใจสมาธิเนี่ย พูดถึงปัญญาศีลสมาธิไว้ไว้ สุดท้ายเลย แต่เดี๋ยวนี้เราการเราปฏิบัติเราเดี๋ยวนี้ หลวงพ่อทูลท่านใช้คำว่าปฏิบัติย้อนสอน คือเอาสมาธิขึ้นต้นมาหาสัมมาทิฏฐิ เห็นไหม ทีนี้มันก็เลย จะเรียกว่าถึงยากก็ไม่ผิด หลวงปู่ชาพระพุทธเจ้าหลวงพ่อทูลจะเน้นเรื่องสัมมาทิฏฐิพระพุทธเจ้าก็เน้นเรื่องสัมมาทิฏฐินะ คำว่าสัมมาทิฏฐินั้นเราใช้ได้ในชีวิตประจำวันเลย สัมมาทิฏฐิเราเล่าร้อนนี่คือเป็นมิจฉาทิฏฐิแล้ว อย่างสมมุติเราขับรถออกไปเนี่ยโหรถเต็มติดตั้งแต่ในหมู่บ้าน ใจเราก็หงุดหงิดแล้วเนี่ยใจหงุดหงิดแล้วหมายหัวไว้แล้วนั่นคือมิจฉาทิฏฐิ ถ้าสัมมาทิฏฐิ ก็เขาติดไม่ใช่ว่ารถเราติดคันเดียวเมื่อไหร่ก็ติดกันทั้ง ทั้งเอ่อทั้งเต็มพืชเต็มถนนนี่แหละ แล้วทำไมถึงติดอ่ะเราก็ต้องค้นหาเหตุแต่ก่อนนั้นมันไม่ติดเพราะว่าถนนหกเลนวิ่งได้ ซ้ายขวาอย่างละสาม เดี๋ยวนี้ทำทางรถไฟฟ้าก็เหลือเลนเดียวไม่ติดมันจะมีมาจากไหนเห็นไหม เราก็ดูอ้าวก็ในเมื่อเขาติดเราก็ต้อง เราก็ต้องติดเราจะไปหงุดหงิดทำไม เขาไปได้เราก็ไปได้เห็นไหมเนี่ยสัมมาทิฏฐิ มึงอย่างโง่เองอ่ะไม่รู้จะแก้ปัญหาถ้ามึงไม่ติดก็มึงตีห้าครึ่งออกมาสิสบายเลย ตีห้าครึ่งไปลามาถึงเลยนะหลวงตาเคยออกตีห้าครึ่ง เราก็ต้องแก้ไขตัวเราเองใช่ไหมไม่ได้ไปแก้ไข เรื่องรถติดเนี่ยคำว่าสัมมาทิฏฐิ ผลของสัมมาทิฏฐิจำไม่ได้ สงบเยือกเย็นไม่เร่าร้อนนี่คือสัมมาทิฏฐิ ถ้าเราฝึกอย่างนี้ทุกวันทุกวันทุกวัน ไปกลับไปบ้านเจอสามีหน้าบึ้ง บอกบุญไม่รับ นะสมมุตินะ เราก็ทำใจเย็นก็มึงรักมึงเลือกเขามาเอง เขารู้ว่าหน้าบึ้งเขารู้ว่าอารมณ์เขาหงุดหงิดอย่างนี้มึงเป็นคนเลือกเอามาเป็นผัวมึงโง่นี่สับประเงกเสียทีหนึ่ง เกิดมาจะได้โง่อย่างนี้อีก หาทุกข์ใส่ตัวเองแท้ๆนี่ก็สอนตัวเองเห็นไหม เราก็จะได้เห็นว่าโลกนี้ไม่น่าอยู่น่าเบื่อหน่ายเห็นไหม พอเห็นความเบื่อหน่ายก็คลายความกำหนัด ยินดีที่จะมาเวียนว่ายตายเกิด ก็การไปสู่พระนิพพานก็ง่ายนะเอาละเนาะแค่นี้ <laughs> พอหอมปากหอมคอ ระลึกได้ก็ดี ระลึกไม่ได้ก็ดี ขอเป็นผู้ไม่มีเวรภัย ต่อสรรพสัตว์ทั้งหลาย น้อยใหญ่ ไม่มีขอบเขต ไม่มีประมาณ ตลอดกาลทุกเมื่อ เพื่อดับไม่มีเชื้อ คือพระนิพพานเทอญ ระลึกได้ก็ดี ระลึกไม่ได้ก็ดี ขออุทิศบุญกุศล ที่ได้บำเพ็ญมา แต่อดีต จนถึงปัจจุบัน แก่สรรพสัตว์ทั้งหลาย น้อยใหญ่ ไม่มีขอบเขต ไม่มีประมาณ ตลอดกาลทุกเมื่อ เพื่อดับไม่มีเชื้อ คือพระนิพพานเทอญ